มีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งที่เรา คงได้ยินบ่อยๆนะ ใช้ชีวิตเต็มร้อยนะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีคำพูดหรือสำนวนทำนองนี้ มากขึ้นเรื่อยๆนะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะทีเดียว เคยไปเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่ง เขาเขียนข้อความโฆษณาเชิญชวนลูกค้า ถ้าจะแปลเป็นไทยคือว่า เก็บเกี่ยว ได้มากขึ้นนะจากชีวิต Get more out of life เก็บเกี่ยวอะไรนะ ก็เก็บเกี่ยวความสุข ถ้ามากิน กาแฟร้านเขาเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นก็จะได้อะไรดีๆจากชีวิตมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือความสุข เช่นเดียวกันใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่ยใช้เพื่ออะไรนะก็เพื่อ ความสุขเพื่อได้มีความสุข อันนี้มันข้อความหรือสำนวนแบบนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ สะท้อนว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องเอาต้องใช้ ใช้ชีวิต เพื่อตักตวงความสุข หรือว่า เก็บเกี่ยว ความสุข จากชีวิตให้ได้มากๆ มันเป็นความคิดที่จะเอา จากชีวิต แต่ไม่ค่อยนึกถึงนะไม่ค่อยนึกถึงเรื่องการให้อะไรกับชีวิตมากกว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องเอา เป็นสิ่งที่ต้องหาประโยชน์ เป็นสิ่งที่ต้องเก็บเกี่ยว ให้ได้มากๆนะ คนไม่ค่อยได้นึกถึงนะการ ให้อะไรกับชีวิต แล้วทำไมถ้าเราไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตเลยเนี่ย ชีวิตจะให้อะไรกับเราได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวนี้ผู้คนคิดแต่จะเอานะ เอาจากคนนั้นคนนี้ รวมทั้งเอาจากชีวิตด้วย แต่ถ้าเราไม่คิดจะให้อะไรกับชีวิตเลยนะ ชีวิตจะมีอะไรให้เราได้ บางคนไม่ค่อยคิดอย่างนี้เท่าไหร่ คิดแต่จะเอาคิดแต่จะใช้ แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องการดูแลอาการเอาใจใส่ การบำรุง การดูแลชีวิต ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา ควรต้องรู้จักให้นะ ให้อะไรนะก็ให้สิ่งดีๆกับชีวิต สิ่งดีๆกับชีวิตนี่เนี่ยมันก็ ที่สำคัญก็คือการให้เวลาให้ความใส่ใจกับชีวิต แต่ผู้คนเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะให้กับชีวิตเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ที่จะดูแลชีวิต ที่แต่จะเอา ให้ได้เยอะๆ หรือว่า คิดแต่จะใช้มันเพื่อสนอง ปนเปื้อ อะไรนะปนเปื้อตัวกู สิ่งที่จะปนเปื้อตัวกูได้ก็คือความสุขเนี่ย จากการเสพ รวมทั้ง คำสรรเสริญเยินยอ ชื่อเสียงเกียรติยศ ความสนุกสนาน ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ให้สิ่งดีๆ กับเขาเนี่ยนะ เราจะเอา จากชีวิตเนี่ย มันก็ได้ไม่มากแล้วก็ได้ไม่นาน การให้สิ่งดีๆกับชีวิตเนี่ยนะถ้าพูดให้เป็นรูปธรรมนะก็ คือการให้สิ่งดีๆกับกายและใจนะเพราะชีวิตนี้ก็ประกอบด้วยกายกับใจ สิ่งดีๆสำหรับร่างกายคือสุขภาพ นะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ ก็เอาแต่ใช้กาย นะ เพื่อแสวงหาความสุข หรือว่า บำรุงบำเรอนะ ตัวกู เราใช้ร่างกายนี้เพื่อแสวงหาความสุข จากการเสพ เวลาเรากินอาหารเนี่ย ถ้าเราคิดแต่จะเอานะ มันก็จะกินเพื่อความสุขเพื่อความอร่อย ใช้กายในการเสพอาหาร เพื่อเก็บเกี่ยวความสุขความอร่อย คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ ใช้กายในการเสพอาหาร นะ โดยหวังหรือมุ่งความอร่อย แต่ถ้าเราคิดจะให้ สิ่งดีๆกับร่างกายเนี่ยเวลาเรากินอาหารเนี่ย เราก็จะเลือกกินแต่สิ่งที่มีคุณภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้คือความแตกต่างนะ คนที่คิดจะเอา จากร่างกายเอาประโยชน์จากชีวิต หรือคนที่คิดจะใช้ ชีวิตเพื่อการ เก็บเกี่ยวความสุขเนี่ย การกินอาหารก็คือการ ใช้ร่างกายในการเสพ เพื่อความอร่อยเพื่อความโก้เก๋ เพื่อสนองตัวกู แต่ถ้าเราคิดจะให้อะไรกับร่างกายให้อะไรกับชีวิตเนี่ยเราก็จะกิน เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์มี คุณภาพเพื่อมอบสุขภาพให้กับร่างกายของเรา ทุกวันนี้เราใช้ร่างกายเนี่ยนะในการ แสวงหาตักตวงความสุขนานาชนิดเลย ซึ่ง บ่อยครั้งมันก็ลงเอยด้วยการที่เกิดโทษกับร่างกาย เช่นกินเพื่อความอร่อยเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่กินเข้าไป นะ มันก็เป็นโทษต่อร่างกายทำให้เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวาน โรคเกาต์ โรคอ้วน อันนี้เรียกว่า เป็นผลจากการใช้ชีวิตเต็มร้อยนะ หรือเป็นผลมาจากการที่ มุ่งเก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิตจากร่างกาย แต่ถ้าเราคิดว่าในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะมอบสิ่งดีๆให้นะ เวลากินเนี่ยเราก็จะกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์มีคุณภาพ หรือเพื่อให้เกิดสุขภาพที่ดี และมันไม่ใช่เฉพาะ เรื่องความอร่อยนะที่เราใช้กาย ในการตักตวง เราใช้กายเพื่อ การตักตวง ความสุขแบบอื่นเช่น ความบันเทิงเริงรมย์ ไม่ว่าจะความบันเทิงจากตาหูจมูกลิ้น หรือกาย เราใช้กายแบบไม่บรรยะบัญญังนะ ในการหาความสุขจากการเที่ยวกลางคืน จากการ กินเหล้าสูบบุหรี่ หรือว่า เสพอบายมุขนะ พวกนี้เนี่ยมันเป็นโทษกับร่างกายนะ แต่ว่ามันให้นะ ความสุขแบบหยาบๆนะ แก่จิตใจหรือที่จริงเนี่ย มันเป็นการปนเปื้อตัวกูมากกว่า นอกจากความบันเทิงรมแล้วก็เป็นความตื่นเต้นนะ ซึ่ง สำหรับคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วเดี๋ยวนี้คนเราก็เสพติดความตื่นเต้น ความตื่นเต้นจาก การพนัน หรือความตื่นเต้นจาก เกม นะ ออนไลน์ วิดีโอเกม ไอ้พวกนี้เนี่ย พอเสพไปมากๆนี่ร่างกายก็แย่นะ มี คนในเกาหลีเนี่ย เล่นเกมออนไลน์36 ชั่วโมงแบบ non-stop ติดต่อกัน จนหัวใจวาย ไม่กินไม่นอนอาจจะกินแต่ว่าไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้นอน เพราะมันติดเนี่ย นี่ก็เรียกว่าคนที่มุ่ง ใช้ชีวิตเพื่อการเก็บเกี่ยวความสุข สุดท้ายก็ใช้กายเนี่ยในการ นะหาความสุขจนกระทั่ง กายเนี่ยมันทนไม่ไหว เพราะไม่ได้พักเลยแล้วก็เกิดความเครียดนะ จากการใช้กายในการเสพสุข ยังไม่ต้องพูดถึงประเภทว่า หาความตื่นเต้นจากการแข่งรถซิ่งอันตราย มันตื่นเต้นเร้าใจ แต่ว่า ร่างกายอาจจะพิกลพิการจากอุบัติเหตุ นี่ก็เป็นเพราะใช้กายในการเสพสุขนะ มันก็มาจากความคิดนะที่ว่าเนี่ยใช้ชีวิตเต็มร้อย มันก็จะลงเอยแบบนี้แหละ คือคิดแต่จะใช้ชีวิตแต่ไม่คิดที่จะดูแลชีวิต ไม่คิดที่จะให้อะไรดีๆกับชีวิต เพราะคนที่คิดจะให้อะไรดีกับชีวิตเนี่ยเขาก็จะดูแลร่างกายไม่ใช่กินอาหารที่ ถูกสุขลักษณะ แต่จะรวมถึงการออกกำลังกาย รวมทั้งรู้จักพักผ่อนด้วย เพราะว่าต้องการใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่ยสุดท้ายร่างกายมันก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะมันใช้กายไปในการเสพสุขนานาชนิดรวมทั้งความสุขทางเพศ ความสุขจากอบายมุข เสพจน ไม่ได้พัก บางทีก็หัวใจวายนะ คาเตียงเนี่ย ที่พูดมานี่ก็เป็นก็เฉพาะเรื่องการใช้กายนะในการเสพสุข นะ ใจก็เหมือนกันนะ ก็คิดแต่จะใช้ใจเนี่ยเพื่อการ ปนเปื้อ อะไรนะปนเปื้อกิเลส ปนเปื้อตัวกู นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะตัวกูกิเลสเนี่ย ใช้ใจในการคิดนะ ที่จะตักตวง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งเสพ แต่จะรวมถึง ลาภยศนะสรรเสริญ เสร็จแล้วก็เกิดความโลภ เผาลนใจเกิดความโกรธ นะ เผาลนใจ เกิดความเกลียดทิ่มแทงใจ นะจากการใช้ใจนะ ไปในลักษณะนั้น สุดท้ายใจก็แย่นะ ใจก็ เครียดกลัดกลุ้ม บางทีก็ เกิด โรคซึมเศร้าขึ้นมา เพราะว่า มันมีแต่ใช้ใจแต่ไม่คิดที่จะบำรุงไม่คิดที่จะรักษา แค่ใช้ใจในการคิด จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อที่จะสนอง กิเลสของตัวเนี่ยมันก็ ทำให้ใจของคนเรานี่มันย่ำแย่อยู่แล้ว เกิดอาการที่เราจิตสลายนะ burn out burn out เนี่ยมันไม่ใช่แค่หมดไฟทางกายนะว่าใจมันหมดสภาพ เพราะการใช้ใจ อย่าง ไม่บรรยะบัญญังเพื่อสนองกิเลส ปนเปื้ออัตตา พวกนี้สุดถ้าสู่ไปเนี่ยมันก็มาจากความคิดที่ว่าเนี่ย ใช้ชีวิตให้เต็มร้อยใช้ชีวิตให้เต็มร้อย หรือว่า เก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิต ให้ได้มากๆแต่ไม่คิดที่จะให้อะไรกับชีวิต ไม่คิดจะมอบสิ่งดีๆให้กับกายและใจ สิ่งที่ดีๆสำหรับกายเนี่ยเป็นที่บอกนะ สุขภาพนะ การออกกำลังกาย การพักผ่อน ส่วนสิ่งที่ดีสำหรับใจเนี่ยคืออะไรนะ มันก็ได้แก่ความคุณงามความดีบุญกุศลนะที่สำคัญคือ สติ ความรู้สึกตัวเนี่ย ถ้าเรารักชีวิตเนี่ยนะ เราคิดที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตเนี่ย ไม่คิดที่จะใช้มันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องรู้จัก นะ เติมความรู้สึกตัว ให้กับ ชีวิตจิตใจเยอะๆ เติมสติให้กับจิตใจมากๆเพราะสิ่งนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ จะว่าไปแล้วความทุกข์ที่มัน ทำร้ายร่างกายแล้วก็บั่นทอนจิตใจเนี่ย สรุปรวบย่อคือ ไอ้ความหลงนี่แหละ หลง ก็ลืมตัว เป็นทาสของ ความสุขจากสิ่งเสพเป็นทาสของกิเลส ตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยพวกที่ว่าใช้กาย ใช้ใจเนี่ยจนกระทั่งย่ำแย่ กายก็ป่วยหัวใจวายตาย หรือเป็นโรคร้ายส่วนใจนี่ก็ เสียศูนย์เบิร์นเอาท์จิตสลาย หรือซึมเศร้าจนคิดจะฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่เนี่ย สุดท้ายเนี่ยสาวไปนี่ก็คือความหลงนั่นแหละ ความไม่รู้ตัว ปล่อยให้กิเลสมันครอบงำ อะไรที่จะป้องกันไม่ให้ใจเนี่ย จมอยู่ในความหลงก็คือความรู้สึกตัวนี่แหละมันเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน และความหลงเนี่ยมันจะความรู้สึกตัวมันจะมีได้ต้องมีสติมาเป็นเครื่องหนุนช่วยกำกับ สนับสนุน ถ้ามีความรู้สึกตัวเนี่ยนะไอ้การเสพ การบริโภคการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะ อยู่ในความพอดี จะไม่พ่ายแพ้ต่อ กิเลส หรือว่าหลงติดกับความสุข ที่เรียกว่ากามสุข จนกระทั่ง ใช้ชีวิตหรือปล่อยให้ร่างกายมันย่ำแย่ ย่ำแย่เพราะอบายมุขเหล้ายาย่ำแย่เพราะ แสวงหาความสุข อย่างไม่รู้จักปัญญาบัญญัง หรือว่าไปแสวงหาความตื่นเต้นเร้าใจ จนร่างกายมัน หมดสภาพหรือพังภาพไป ถ้าเรารู้จักนะเติมหรือมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเป็น สิ่งที่ จะช่วยชีวิตเราเนี่ย เจริญงอกงามได้นะนอกจาก ความรู้สึกตัวและสติ เราจะรู้ ได้รู้อะไรต่างๆมากมายที่ดีๆนะ รู้ว่า บุหรี่เหล้าเนี่ยไม่ดี รู้ว่าการผิดศีลมันไม่ดีความโกรธไม่ดี แต่ตราบใดที่ขาดสติขาดความรู้สึกตัวนะ ไอ้ที่รู้มาก็ไม่มีประโยชน์นะ มันก็ยัง ทำไม่ได้ อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ อดใจไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันพ่ายแพ้ต่อกิเลสมันพ่ายแพ้ต่อกิเลสเพราะว่า ไม่มีสิ่งที่จะมาคอยรักษาใจ อันได้แก่สติ ความรู้สึกตัว ศีลห้าแม้จะรู้ว่าดีแต่ก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่า มันขาด สติไม่มีความรู้สึกตัว อาจจะเรียกว่า ความดีทั้งมวลเนี่ยนะหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อชีวิตจิตใจเนี่ย มันต้องมีความรู้สึกตัวเนี่ยแล้วก็สติเป็นพื้นฐานเลย จะเรียนรู้มา สูงแค่ไหนจบปริญญาตรีโทเอก แต่ขาดสติขาดความรู้สึกตัว มันก็ลืมตัวจนได้ แล้วก็พ่ายแพ้ต่อกิเลส พ่ายแพ้ต่อสิ่งร่อเร้าเย้ายวน เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเรา เลือกที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัด หรือว่าแม้จะอยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ยมันก็ต้องหาทาง ที่จะ สร้างความรู้สึกตัวหรือเพิ่มความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นมากๆ นอกจากการเจริญสติ รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก อย่างที่เราทำกันที่นี่แล้วก็มีรูปแบบ เช่นการเดินจงกรมการสร้างจังหวะ หรือตามลมหายใจไม่ว่าจะใช้รูปแบบอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราจับหลัก ให้ได้นะว่ามันเป็นไปควรเป็นไปเพื่อ ความรู้สึกตัวเพื่อความมีสติ อันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลชีวิตดูแลกายและใจไปในทางที่ถูกได้ และนอกจากการเจริญสติในรูปแบบแล้วนะ ต้องทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้นั่งสร้างจังหวะแม้จะไม่ได้เดินจงกรม ตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอนอาบน้ำถูฟันล้างหน้า ก็ให้ทำด้วยความรู้สึกตัว ถึงแม้ว่ามันจะขัดกับนิสัยความเคยชินเดิมๆที่ เวลาทำก็ทำแต่ตัวแต่ใจไม่รู้อยู่ไหนใจลอย ไอ้การทำอย่างนั้นแหละที่จะทำให้จิตของเรานี่มันไม่มี เครื่อง ปกปักรักษา แต่พอจิตเนี่ยมันไม่มีเครื่องปกปักรักษามันก็กลายจะเป็นจิตเกเรจิต เฉโกจิตอันธพาลพอจิตอันธพาลหรือจิตที่เฉโก ขาดปัญญาแล้วก็พากาย ไปทางเสื่อมทางเสียสุดท้ายชีวิตก็ย่ำแย่ ชีวิตย่ำแย่คนเดียวไม่พอทำให้คนอื่นพอย่ำแย่ไปด้วย ครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย การให้เวลาเพื่อสร้างความรู้สึกตัวเนี่ย มันไม่มีคำว่า ขาดทุนหรือว่า เสียเวลานะ ไม่ว่าจะ ทำมากหรือทำน้อยเนี่ย มันก็มีประโยชน์แต่แน่นอนถ้าทำมากมันก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้น และมันคุ้มค่านะกับการ ให้เวลาและความเพียรพยายาม แม้ว่ามันจะไม่ถูกใจ แต่ก็จริงๆก็ไม่ถูกกิเลสมากกว่า การที่เราจะทำอะไร นะด้วยใจเต็มร้อยนะ อันนี้ไม่เหมือนกับใช้ชีวิตเต็มร้อยนะ ก่อนที่เรารู้จักใช้ชีวิตเต็มร้อยต้องทำอะไรด้วยใจเต็มร้อยซะก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่ เราทำอะไรก็โดยใจที่ใจลอยนะไม่ใช่ใจเต็มร้อย แล้วก็อยากจะปล่อยให้มันลอยไปแบบนั้น ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะดึงจิตกลับมาให้มารู้อยู่กับกายว่า ให้รู้อยู่กับกายที่กำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นฝึกเอาไว้นะ มันเป็นหลักง่ายๆที่ มีอานิสงส์มาก ยิ่งมาอยู่วัดแล้วเนี่ยนะ ปัจจัยก็เอื้อมหน่วยให้ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าอยู่บ้านอยู่ข้างนอกมันก็จะมีสิ่งดึงจิตดึงใจออกไปจากเนื้อจากตัว ทำอะไรด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะ แต่พออยู่ที่นี่เนี่ยมันก็มีปัจจัยมากมายที่เอื้อให้ ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น สิ่งที่จะดึงจิตให้มันไหลออกไปนอกตัวมันมีน้อยลง มีสิ่งแวดล้อมที่ช่วยกระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยเจริญสติทำความรู้สึกตัว เพราะมีเพื่อนนะทำกัน ทั้งในรูปแบบแล้วก็ ในชีวิตประจำวันให้เป็นแบบอย่างให้กับเรา ถ้าไม่ใช่โอกาสนี้เวลานี้ในการ นะ มอบสิ่งดีๆให้กับใจคือความรู้สึกตัวหรือสติแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะหาโอกาสไหนอีกนะ แต่ถึงแม้ไม่ได้อยู่วัดนะ ก็ต้องพยายามเปิดโอกาสสร้างโอกาส ให้กับตัวเองให้กับชีวิตของตัวเอง อย่าคิดแต่จะใช้ชีวิตเต็มร้อยแต่ว่า ไม่สามารถที่จะทำอะไรด้วยใจเต็มร้อยได้ อย่าคิดแต่จะเอา อะไรต่ออะไรมากมายจากชีวิตโดยที่ไม่คิดที่จะให้ สิ่งดีๆคือความรู้สึกตัวนะ สติ สมาธิ หรือว่ากุศลธรรมให้กับจิตใจ ต้องเตือนใจอยู่เสมอนะ ที่จะดูแลใจ หรือว่า สร้างความรู้สึกตัว ไม่ว่าทำอะไรตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะพยายาม มีความรู้สึกตัวมีสติ กับสิ่งที่ทำ อยู่กับปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง